สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ศรีเมืองเอกนะคะ วันที่ 16 กุมภาใครจะมีโชคกันบ้างนะคะ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ เลขคำนวณฟังท้ายๆรายการนะคะ ลูกเต๋าแม่ผีเสื้อสมุทร 16 กุมภาสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันอาทิตย์โชคเขาบอกว่าจะได้จากอายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่นะคะ คุณแม่อยู่คุณแม่ไม่อยู่อย่างไรนะคะ อายุและพศเกิดนะคะ ถ้าเสียชีวิตแล้วก็อายุก็ฝาโลงนะ เจ้านายที่เป็นผู้หญิงก็ได้ที่คุณทำงานกับท่านนะคะ อายุแฟนอายุตัวเองนะคะ ได้หมดเลขรถก็ได้ที่มันเสียมันกำลังซ่อมนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ เลขเด่นนั้นมี3มี6มี9 3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันจันทร์โชคเขาบอกว่าจะได้จากการที่ท่านไปทำบุญ ทำบุญบ้านซื้อเลขที่บ้านไปทำบุญบ้านเพื่อน เลขที่บ้านเพื่อนก็ได้ พระราหูค้นทรัพย์ พระราหูให้โชค ท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่าน ท้ายบัตรประชาชนแล้วก็ ATM ก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ เลขนั้นมี 5 มี 1 มี 6นะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันอังคารโชคเขาบอกจะได้จากท้ายเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ที่ท่านซื้อมาใหม่ก็ได้ ถ้าไม่ได้ใหม่หรือเบอร์เก่าก็ได้เช่นกัน มันออกคู่หลังออกแล้วก็เอาคู่หน้าคู่กลางสลับไปสลับมานะคะ แล้วก็เจ้าที่บ้านให้โชค เลขที่บ้านให้โชคสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร เลขนั้นมี 1 มี 9 มี 0 3 ตัวมา 1 ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันพุธกลางวันโชคเขาบอกว่าจะได้จากอายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อ ถ้าเสียชีวิตแล้วก็ฝาโลงเลขที่บ้านให้โชค อายุแฟนก็ได้ อายุใครก็ได้ที่เรารักที่เราดูแล เลขเด่นนั้นมี 4 มี 1 มี 6 3 ตัวมา 1 ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน โชคจะได้จากไหนอย่างไร พุธกลางคืนเขาบอกไปงานศพงานขาวดำอายุฝาโลงใครก็ได้ที่เราไป ใครก็ได้ที่โทรมาบอกเรา แล้วก็เลขที่บ้านเลขรถก็ได้เช่นกันนะ เลขบ้านเลขรถเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ เลขเด่นนั้นมี 1 มี 3 มี 5 3 ตัวมา 1 ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสโชคจะได้จากไหนอย่างไร วันพฤหัสโชคเขาบอกว่าจะได้จากความฝัน ฝันถึงคนเป็นไปถามเขาอายุเท่าไหร่อย่างไร ฝันถึงคนตายก็ไปถามเขาดูญาติพี่น้องหรือญาติใกล้ตัวหรือเพื่อนใกล้ตัวก็ได้ ตอนที่เขาเสียชีวิตอายุเท่าไหร่อย่างไร ฝันผีบอกผีบอก เอาขึ้นแต้มหนึ่งฝันคนบอกเอาลงแต้มหนึ่งอย่าบอกใครถ้าเขาฝันให้ตัวเลขเขาให้คุณคนเดียวเจ้าที่บ้านให้โชคเลขเก่าให้โชคเลขนั้นมี1มี8มี2 3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันศุกร์เลขรถเลขคำชะโนดบางท่านบอกไม่มีรถก็ดูข่าวก็ได้อุบัติเหตุหรือท่านไปไหนรถอุบัติเหตุต่อหน้าต่อตารถมีหลายคันคันไหนที่ไปเฉี่ยวไปชนมาก็ได้เลขพญานาคปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาก็ได้เช่นกันนะท้ายบัตรประชาชนบัตร ATM เลขคำนวณที่ท่านคำนวณก็ได้เช่นเดียวกันนะเลขนั้นมี7มี2มี8 3ตัวมา1ตัวนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์ โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันเสาร์โชคเขาบอกก็จะได้จากคนท้องเลขรถใหม่รถป้ายแดงถ้าเราไม่มีรถป้ายแดงก็เลขรถของเราละจะเก่าจะใหม่คันไหนอย่างไรก็ตามคันไหนออกแล้วคันไหนยังไม่ออกก็ใครมาผ่านหน้าบ้านเรารถป้ายแดงสะดุดตาหรือตามท้องถนนเราชอบเลขรถป้ายแดงใครก็ได้เช่นกันนะคะอายุแม่พศเกิดแม่ก็ได้เช่นกันนะคะเลขเด่นนั้นมี2มี3มี9นะคะ3ตัวมา1ตัวเลขที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้แล้วข้างบนเด่น9ข้างบนเด่น9เด่น3รอง6ดับ1ชนเด่นมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มานะคะข้างล่างเด่น1เด่น5รอง8ข้างล่างเด่น1เด่น5รอง8ดับ7ชนเด่นมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มาขอบพระคุณมากที่ติดตามอาจารย์ศรีนะคะมาโดยตลอดนะคะใน YouTube ใน TikTok ในเพจในกลุ่มปิดหรือไม่ก็แชร์ให้เพื่อนขอบพระคุณมากที่บางท่านโทรมาเปิดดวงกับอาจารย์300ถามได้ทุกเรื่อง2คำถาม99 1คำถาม49 บาทบางท่านก็มีคู่โต๊ดเอาไปให้อาจารย์ทำในเพจในกลุ่มปิดทำให้ฟรีบางท่านก็ฝันตีไม่เป็นเอามาลงใต้คลิป YouTube ก็ได้ขอบพระคุณมากนะคะเงินไหลกองทองไหลมาขอให้รวยกันทุกท่านนะคะขอบพระคุณมากค่ะโชคดีค่ะ